โอ้ย Sakura Stand เฮ้ย ไอ้เหี้ย สาวมาว่ะ เจมส์อยู่ไหนวะน้อง
กำลังตีบอร์ดอยู่พี่
โอ้โหนี่มันเปลี่ยน map ใหม่หมดเลยอะแทบจำไม่ได้เลย
เออ เปลี่ยนจะไม่ได้เนี่ยมาแล้วพี่เนี่ย
อ๋อนี่
คนก็ทำอะไรกัน
มาแล้วเหรอ โอเค โอ้ตัวอะไรกูไม่รู้เลยนี่คืออะไร เออ โอ้โห
อะไรเป็นอย่างไม่รู้
โยต่อมา แล้วมีตัวอะไรเนี่ย ว้าวตั้งแต่อีเวนต์ช่วงไหนวะเนี่ย และนี่คือ shop นะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่คือ shop ที่อยู่ในซอกมุมต่างๆ
ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยขอบคุณมากครับพี่
อ๋อ ครับผม และนี่คือ ช่างเถอะมีตัวอะไรที่ใช้ได้บ้างอะว้าว น่าคิดถึงเป็นบ้าเลย
皆は頑張って生きてきた。なぜ君はそうしない？
ใช้ได้เลยนี่หว่า เอ้ยมึงทำร้ายหมา
ยิงหมาด้วยเนี่ย กูต่อยหมาด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ย อะไรอะยูจิเหรอ
เออไม่ใช่ยูจิพี่
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าคุ้นๆเรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยมีแวว มีแววว่า
ก็ spam skill R แล้วหลอดมันเต็มไวโคตรๆเลยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
ไอ้เหี้ย อันนี้คือตายหรือยังเนี่ย มาบังไข่กดตัวอะไรวะใจเหี้ย
ไม่รู้
โว้ว
挽回。あ
พี่
บังไข่ อือหือ
これが私の斬魄刀の真の力だ。
เปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่ะ
กูแห้งแล้ว
ทิ้งไว้ จะโดนบล็อกดัมมี่วะ ว้าว โอ้ สวยเป็นบ้าอ้าวแล้วคนนี้จะตายเอา กูเจอไอเซนแล้ว ว้าว โอ้โห skill มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดีโอเค เฮ้ยนี่ไงมาละ มาแล้วเว้ย ดูดูดู เย็ด